สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ น้องเอกเทศได้พาเราไปชมเมืองจีหลง ซึ่งอยู่ในประเทศไต้หวัน อยู่ในทางตอนเหนือ ปัจจุบันเมืองจีหลงได้กลายเป็นเมืองท่าสำคัญที่สุดทางภาคเหนือของไต้หวัน นับว่าเป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดของไต้หวัน เมืองท่าแห่งนี้มีการขนส่งทางทะเลอย่างคับคั่ง ทำให้เกิดธุรกิจขึ้นบริเวณท่าเรือ ตามประวัติศาสตร์ จีหลงเป็นเมืองที่มีความสำคัญในการคมนาคม ขนส่ง และเป็นฐานทัพที่สำคัญของไต้หวัน ลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นบ่อเกิดทางด้านวัฒนธรรม และความสวยงามทางทัศนียภาพของเมือง ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถพบเห็นป้อมปราการ และปืนใหญ่ในอดีตได้ การคมนาคมของเมืองจีหลงเจริญพัฒนาอย่างมาก การต่อเรือ อุตสาหกรรมเคมี การผลิตถ่านหิน และการแปรรูปสินค้าอาหารทะเล เป็นกิจการที่มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ เมืองจีหลงยังเป็นเมืองการประมงที่สำคัญอีกเมืองหนึ่ง ปีหนึ่งปีหนึ่ง เมืองจีหลงมีฝนตกกว่า สองร้อย วัน จึงทำให้ได้ฉายาว่า The Rainy Port การที่จีหลงอยู่ติดกับทะเล และมีการทำการประมงจำนวนมาก ส่งผลให้ตามตรอกซอกซอย มีร้านอาหารทะเลขายอยู่แน่นขนาดตามถนนหนทาง ขอขอบพระคุณน้องเอกเทศที่นำบรรยากาศ ภาพเมืองจีหลงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆในบ้านปุ้มปุ้ยปลากระป๋องค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ